นี่เป็นจักรพรรดิครับจักรพรรดิ องค์นี้เปิดหลายหมื่นครับหลายหมื่น ผมหมุนช้าๆให้ชมนะครับพิจารณาไปช้าๆได้เลยครับผมหมุนช้าๆให้ชมไม่มีการ หลอกตาครับ ขอบคุณครับเสี่ยอดุลเสี่ยอดุลเมื่อก่อนมีของสวยๆเยอะเลยเดี๋ยวนี้หายไปไหน เดี๋ยวนี้เสี่ยอดุลหายไปไหนครับไม่ค่อยมีของมาลงเลย ครับ สวยครับสวย ดินใต้ฐาน